สวัสดีจ้า กลับมาพ้อกับรายการสาวนีพาม่วนสวนมาเบิ่งรถอีกแล้วนะคะ พี่น้องคะแล้วก็กลับมาพ้อกับนี่จาก RegentHome Car นะคะพี่น้องคะและนี่มาพร้อมกับคันนี้นะคะ เป็น TOYOTA ALTIS นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.6G นะคะ เป็นปี 2017 นะคะพี่น้อง คันนี้ RegentHome Car ขายอยู่ที่ 525,000 บาทนะคะ ส่วนป้ายแดงนั้นราคาอยู่ที่ 869,000 บาท แต่ว่า RegentHome Car นำมาติดชุดแต่งให้พี่น้องแล้วค่ะ รอบคันนะคะ มีตัวสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างแล้วก็สเกิร์ตหลังนะคะพี่น้องคะมาพร้อมสปอยเลอร์หลังนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 525,000 บาทจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะหามาเบิ่งด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมไฟหน้าแบบตาเพชรนะคะพี่น้องคะ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ จะ ตัวนี้นะคะจะบ่มีตัวไฟตัดหมอกนะคะพี่น้องคะแต่ว่าเขามีติดชุดแต่งด้านหน้าให้พี่น้องแล้วนะคะ ชุดแต่งนะคะมูลค่าอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะพี่น้องคะตัวนี้ถือว่าเป็นยางใหม่นะคะ แล้วก็แม็กขอบ 16 นิ้วยางดีดอกยางเต็มใช้งานได้ปกตินะคะพี่น้องคะถัดมาเลยค่ะก็จะเห็นเป็นตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ เป็นกระจกมองข้างแบบปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ พี่น้องคะตัวนี้ย้ำนะคะเป็นเครื่องยนต์ 1.6G นะคะบ่แม่น 1.8 นะคะพี่น้องคะตัวนี้ RegentHome Car นำมาขายอยู่ที่ราคา 525,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่น้องคะ เขาจะมาเบิง body ด้านนอกกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีติดเขาเอิ้นว่าติดสเกิร์ตด้านข้างมาให้นะคะพี่น้องคะจะเห็นจากด้านหน้ามาแล้วก็มาเบิงด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีขาวของ Super White นะคะพี่น้องคะจะปีเฉพาะ รุ่น 1.6G นะคะพี่น้องคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์หลังนะคะพี่น้องคะซึ่งเขาก็ติดมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันให้พี่น้องนะคะ จะสังเกตได้ว่ามาพร้อมโลโก้นะคะเป็นตัว Corolla Altis นะคะพี่น้องคะตัวนี้นะคะเป็นปี 2017 นะคะ ปีใหม่มากๆเลยค่ะพี่น้องคะจะเห็นได้เลยว่าเขามีการติดนะคะสเกิร์ตด้านหลังให้พี่น้องนะคะแล้วก็มาพร้อมสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกนะคะพี่น้องคะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็จะเป็นล้อแบบปลายท่อแบบ แต่งนะคะพี่น้องคะยางนะคะก็จะเป็นยางปี 2020 ทั้ง4เส้นและก็แม็ก 16 นิ้วนะคะพี่น้องคะ นี่คือ body ด้านนอกของตัว TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะพี่น้องคะ จะเป็นสีขาว super white นะ ถ้าป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 869,000 นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไมล์แท้นะคะ รับประกันไมล์มีประวัติศูนย์นะคะพี่น้องคะแล้วก็เป็นรถมือเดียวนะคะ ยังมีคู่มือ book service หรือว่ากุญแจสำรองให้พี่น้องพร้อมใช้งานเลยนะคะ พี่น้องคะก่อนที่เขาจะไปเบิงออปชันภายในห้องโดยสารนะคะพี่น้องคะก็จะให้ทางทีมงานเราขึ้น insert สภาพโดยรวมของ body ด้านนอกให้พี่น้องเบิ่งกันก่อนนะคะ แล้วเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้องตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่ามีปุ่ม push start แล้วนะคะ เพียงแค่มีกุญแจตรงนี้แล้วก็สามารถเหยียบเบรกตรงนี้นะคะ พี่น้องคะแล้วก็กดปุ่ม start นะคะ สะดวกสบายในการใช้งานนะคะ พี่น้องคะคันนี้นะคะเป็นไมล์90,000โลเท่านั้นนะคะ พี่น้องคะเป็นไมล์น้อยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นไมล์แท้นะคะ รับประกันบ่มีการก่อไมล์บ่มีการถอยไมล์นะคะ เป็นรถมือเดียวหรือว่ารถลำดับเจ้าของเดียวนะคะ พี่น้องคะคู่มือหรือว่ากุญแจสำรองหรือว่า book service นะคะก็ยังมีให้พี่น้องครบครันนะคะ พี่น้องคะเอาละค่ะเฮามาเบิ่ง body ด้านในกันนะคะ พี่น้องคะตัวนี้นะคะจะมาพร้อมแบบพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะคะ พี่น้องคะซึ่งเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ พี่น้องคะสามารถควบคุม เครื่องเสียงหรือว่าสวิตช์การใช้งานตรงนี้จากพวงมาลัยได้เลยนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวให้ทีมงานเราขึ้น insert ไมล์ให้เบิ่งนะคะ พี่น้องคะไมล์น้อยมากๆค่ะ ตรงคอนโซลด้านกลางนะคะ พี่น้องคะตัวนี้จะมาพร้อมหน้าจอแบบประมาณ 7 หรือ 10 นิ้วนะคะ พี่น้องคะซึ่งเป็นหน้าจอแท้เดิมนะคะ พี่น้อง ตัวนี้นะคะสามารถรองรับนะคะ AUX หรือว่า HDMI ได้นะคะ พี่น้องคะ นี่ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมเกียร์ออโต้แบบทิปทรอนิกนะคะ พี่น้องคะมีบวกมีลบ หรือว่ามีเกียร์ manual แล้วก็เกียร์ออโต้ในเกียร์เดียวนะคะ พี่น้องคะโอ้โห สภาพการดีไซน์นี่ถือว่าเอาติดนะคะ ค่อนข้างถือว่าเป็นรถเก๋งที่ตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงและกับผู้ชายใช้งานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ พี่น้องคะจะเห็นได้ว่าเบาะกับคอนโซลนะคะ จะเป็นสีเดียวกัน ซึ่งมันทำให้ match และก็ลงโตกันมากๆเลยค่ะพี่น้อง เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ พี่น้องคะบ่มียุบบ่มีย้วยนะคะ สภาพถือว่าดีมากๆค่ะพี่น้อง เป็นรถที่แบบตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบไว้ทำงาน หรือว่าอยากผ่อนหน่อยๆแต่ว่าออปชันค่อนข้างเยอะนะคะ พี่น้อง ไฟในเก๋งนะคะ ใช้งานได้ทุกดวงนะคะ พี่น้องคะ แผ่นบังแดดมาพร้อมกระจกนะคะนี่ ภายในห้องโดยสารถือว่ากว้างขวางนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีเบจนะคะ สีเบจนี่คือสีมาตรฐานนะคะ ที่มันเฮ็ดให้ห้องโดยสารเขาโอโถงขึ้นกว้างขวางขึ้นแล้วก็ดูแบบภายในแบบกว้างมากๆเลยค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะมีที่วางของกระจุกกระจิกนะคะ แล้วก็จะมีตัว power outlet มาให้พร้อมนะคะ ตัวแปลงสัญญาณไฟนะคะพี่น้องคะคันนี้นะคะ มีระบบ VSC หรือว่าระบบกันไถลให้พี่น้องพร้อมนะคะ เวลาเขาแบบขับถนนช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะพี่น้องคะถนนก็สิลื่นจักหน่อยนะคะ คันนี้ก็มี ระบบออปชันตรงนั้นตอบโจทย์ให้พี่น้องนะคะ แล้วเขาไปเบิ้งด้านหลังกันดีกว่าค่ะพี่น้องคะเขาไปเบิ้งพร้อมๆกันค่ะ ค่ะพี่น้องเขาก็มาอยู่ตรงด้านหลังของ TOYOTA ALTIS คันนี้กันแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าเบาะด้านหลังนะคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยค่ะ เป็นแบบอารมณ์แบบความรู้สึกแบบว่าสามารถนั่งได้สะดวกสบายและก็สามารถนั่งได้หลายคนนะคะพี่น้องคะตัวนี้ก็จะมาเป็นตัวสีเบจเช่นเดียวกับเบาะด้านหน้าของคนขับและก็คนนั่งข้างคนขับนะคะพี่น้องคะจะสังเกตได้ว่านะคะเบาะสภาพดีมากๆนะคะพี่น้องคะตัวนี้เป็นเบาะแท้เดิมนะคะพี่น้องคะเขาบ่มีการเปลี่ยนหรือว่าบ่มีการตัดต่อบ่มีการเย็บหรือว่าย้อมแมวให้พี่น้องนะคะ มั่นใจได้100%นะคะ แล้วก็มาพร้อมนะคะตัว Isofix นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวให้ทางทีมงานก็คือ insert ให้เบิ่งนะคะ Isofix ก็ตอบโจทย์สำหรับ ครอบครัวที่มีผู้โดยสารที่เป็นเด็กนะคะพี่น้องคะ ก็สามารถเอาน้องนะคะขึ้นมาบนรถนะคะ แล้วก็วางบนคาร์ซีทนะคะ แล้วก็เอาเหล็กจาก Isofix ของเฮานะคะ เกี่ยวกับขาคาร์ซีทของเด็กน้อยบนรถของเฮานะคะพี่น้องคะก็ถือว่าตอบโจทย์ทั้งรถครอบครัว แล้วก็ตอบโจทย์ของรถเก๋งในวัยทำงานนะคะ สามารถขับได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ Altis คันนี้นะคะพี่น้องคะบ่เป็นการเสียเวลานะคะ นี่สิพาไปเบิ้งด้านหลังหรือว่าท้ายด้านหลังของ Altis คันนี้กันนะคะพี่น้องคะไปเบิ้งพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้องคะ เขาก็มาอยู่ตรงด้านหลังอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าเขาจะไปเบิ้งด้านในกันนะคะพี่น้องคะนี่ ถาดรองด้านหลังถือว่ากว้างขวางมากนะคะพี่น้องคะสะอาดแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แผ่นรองกับบ่มีชำรุดนะคะพี่น้องคะ นี่ คันนี้นะคะมาพร้อมยางอะไหล่ใหม่นะคะพี่น้องคะเป็นยางอะไหล่บ่เคยแตะพื้นเลยนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงนะคะพี่น้องคะเครื่องมือครบครันนะคะเพราะว่า RegentHome Car เขามีการเตรียมอุปกรณ์ให้พี่น้องแล้วนะคะ ย้ำนะคะว่าคันนี้นะคะไมล์น้อยมากๆค่ะพี่น้องคะไมล์เพียงแค่90,000โลเท่านั้นนะคะพี่น้องคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ มีคู่มืออุปกรณ์บอกพวกแบบคู่มือ book service กุญแจสำรองมีให้ครบนะคะพี่น้องคะ ตัวนี้นะคะนี่ลืมบอกไปหนึ่งอย่างค่ะ พิเศษสุดเลยว่าตัวนี้นะคะ มีแอร์แบ็กถึง 6 ใบค่ะพี่น้องคะแอร์แบ็กถือว่าเป็นที่ตอบโจทย์สำหรับ safety ความปลอดภัยของพี่น้องในการใช้งานนะคะ มีถึง 6 ใบกันเลยทีเดียวนะคะพี่น้องคะให้มาหลายมากๆเลยค่ะ นี่ ต่อมาค่ะพี่น้องจะเห็นนะคะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถรองรับ E20 ได้นะคะ แล้วก็สามารถรองรับได้ถึง E85 เลยค่ะพี่น้องคะซึ่งจะประหยัดน้ำมันไปในตัวมากๆเลยค่ะ เป็นเก๋งที่บ่เปลืองน้ำมันนะคะพี่น้องคะ นี่คือสำหรับบอดี้ด้านนอกอีกรอบนึงนะคะพี่น้องคะแต่ว่านี่สิพาไปเบิ้งจุดสำคัญของการซื้อรถมือสองนั่นก็คือเครื่องยนต์นั่นเองค่ะพี่น้องคะเข้าไปเบิ้งพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้องเขาก็มาอยู่ตรงด้านหน้าของเครื่องยนต์ของ Altis คันนี้กันแล้วนะคะพี่น้องคะตัวนี้นะคะ Altis นะคะจะขึ้นชื่อในเรื่องของเครื่องยนต์นั่นก็คือเครื่องยนต์ Dual VVTI นะคะพี่น้องคะซึ่งเป็นเครื่องยนต์ใหม่และก็ประหยัดพลังงานและก็ประหยัดน้ำมันนะคะพี่น้องคะตัวนี้นะคะ Altis นะคะจะมาพร้อม 125 แรงม้านะคะพี่น้องคะถือว่าเป็นรถเก๋งที่แรงม้าค่อนข้างเยอะอยู่นะคะพี่น้องคะจะเห็นได้เลยนะคะว่าของเครื่องของเขานะคะสะอาดไม่เอี่ยมกริบนะคะพี่น้องคะซึ่งเขามีการค้าสปาให้นะคะพี่น้องคะแล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะถ่ายของเหลวเช็คช่วงล่างเช็คเครื่องยนต์นะคะเขามีการบำรุงรักษาสภาพให้พี่น้องก่อนที่จะนำไปใส่งานหรือว่าซื้อขายกันกับเขานะคะพี่น้องคะให้ตากล้องเขาเบิ่งเลยค่ะจุดสำคัญของการซื้อรถมือสองนะคะและก็สามารถ บ่ต้องกังวลนะคะพี่น้องคะว่าเขาจะมีการย้อมแมวหรือดัดแปลงให้นะคะเพราะว่าสติกเกอร์มอกนะคะพี่น้องคะซึ่งบ่มีผู้ใดสามารถตัดต่อได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นสติกเกอร์มาตรฐานจากโรงงานนะคะพี่น้องคะ ตัวฉนวนกันความร้อนกับสภาพดีนะคะพี่น้องคะบ่มีชำรุดนะคะนี่ให้เบิ่งได้เลยนะคะว่า ร้อนฝากระโปรงนะคะบ่มีปูดบ่มีเบี้ยวนะคะพี่น้องคะนี่ ถ้าเป็นรถดัดแปลงสภาพอย่างที่พี่ตั้มเคยบอกไปนะคะจะบ่มีรูตรงฝากระโปรงนะคะพี่น้องคะซึ่งตัวนี้มั่นใจได้ว่าเป็นรถสภาพเดิมนะคะพี่น้องคะบ่มีการตัดต่อดัดแปลงเนาะ ค่ะพี่น้องคะตัวแบตเตอรี่เขาก็มีการเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะใช้งานได้ปกตินะคะพี่น้องคะ ขึ้นชื่อมากๆเลยค่ะกับการค้าสปาของเครื่องของ RegentHome Car นะคะเพราะว่าลูกค้าที่ซื้อไปนะคะก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮาเฮ็ดสะอาดเฮ็ดให้ดีแล้วก็เฮ็ดให้พร้อมใช้งานเลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องเฮาสิมาย้ำราคาของ Altis คันนี้กันนะคะพี่น้องคะตัวนี้นะคะจะเป็น TOYOTA ALTIS 1.6G ปี 2017 นะคะพี่น้องคะเป็นรถไมล์เพียงแค่ 90,000 โลเป็นไมล์แท้นะคะรับประกันไมล์บ่มีการก่อไมล์บ่มีการถอยไมล์นะคะพี่น้องตัวนี้นะคะจะเป็นรถมือเดียวนะคะพี่น้องคะเป็นรถลำดับเจ้าของเดียวนะคะยังมีคู่มือ book service หรือว่ากุญแจสำรองให้พี่น้องพร้อมนะคะพี่น้องคะมั่นใจได้เลยนะคะ RegentHome Car นำมาขายในแค่ราคา 525,000 บาทนะคะพี่น้องคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะคะผ่อนสูงสุดถึง 7 ปีหรือว่า 84 งวดนะคะพี่น้องคะ ตัวนี้นะคะราคาป้ายแดงจะอยู่ที่ 869,000 บาทแต่ว่า RegentHome Car ขายไปเลยค่ะ 525,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่น้องคะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะพี่น้องคะโปรโมชั่นดีๆยังรอพี่น้องอีกมากมายนะคะมื้อนี้นะคะก่อนที่สิขอโตลาเป็นนะคะพี่น้องคะนี่ขอให้พี่น้องนะคะกดไลค์และก็กดแชร์กดติดตามให้ RegentHome Car นำนะคะพี่น้องคะไว้พ้อกัน โอกาสหน้านะคะพี่น้องคะมื้อนี้นี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ